ตื่นมาให้กับไจตนย์ FM เก้าสิบเก้า Trafficpro
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ตื่นมาให้ เราชวนกันค่ะ ตื่นมาให้ ให้ตอนไหน ตื่นตอนไหนก็ให้ตอนนั้นแหละนะคะ ตื่นที่ไหนให้ที่นั่น ให้ของเราก็คือการแบ่งปันที่เราชวนกันเสมอในสังคม ถ้าหากว่ามีการให้ซึ่งกันและกันแล้ว มันก็ลดความระแวงแคลงใจซึ่งกันและกันลงได้นะคะ ก็เลยชวนกันตื่นมาให้ วันนี้จะชวนคุยเรื่องนี้ค่ะ เรื่องไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก หรือที่ฝรั่งเขาใช้คำว่า nobody is perfect นะคะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่จริงๆจะว่าไปถึงเราเองเราไม่สมบูรณ์แบบ เราก็มักจะเรียกร้องหาความสมบูรณ์แบบจากคนอื่น จากเรื่องอะไรต่อมีอะไร เนาะ เราก็มักจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้อยากจะชวนมองเรื่องนี้เรื่องของความไม่สมบูรณ์แบบมีโอกาสได้ดูซีรีส์ของญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งชื่อ Perfect Day นะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เอื่อยเฉื่อยเรื่อยมากเลยนะคะ คือถ้าหากว่าเราเราชอบอะไรที่มันเร็วๆเนี่ยเราโอ้จะอึดอัดรำคาญใจมาก แต่ว่าเอ๊ะพอดูเข้าไปดูเข้าไปเนี่ยมันมันเก็ตในสิ่งที่คนสร้างเนี่ยเขาต้องการนำเสนอ นั่นก็คือเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไม่ได้มีอะไรเรื่องราวอะไรในชีวิตมากมายเลย ตื่นขึ้นมาตอนเช้า ทุกวันเป็นอย่างนี้ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า มองดูฟ้า แล้วก็ไปกดที่ตู้เครื่องดื่ม ดื่มกาแฟ ฟังเพลงสากลนะ แล้วก็อ่ะไปทำงาน ไปทำงานล้างห้องน้ำ ซึ่งเขามีอุปกรณ์ล้างห้องน้ำเองโดยเฉพาะของเขาเองเลย เขามีรถคันหนึ่งแล้วก็ซื้อเองอุปกรณ์ แล้วเขาก็ตั้งใจทำ มีกระทั่งแม้กระจกเนี่ยคอยส่องดูข้างล่างของอ่างล้างหน้า อ่างล้างมือเนี่ยนะคะ ว่ามันมีร่องรอยอะไรตรงไหนบ้าง นี่คือที่เขาใส่ใจในการทำ แล้วพอเสร็จครึ่งวันเขาก็มานั่งกินข้าว ก็มีมีอาหารง่ายๆ แซนด์วิชมั่งหรือว่าอะไรเนี่ยเครื่องดื่มหน่อยหนึ่ง แล้วเขาก็นั่งมองมองต้นไม้ บางทีเขาเห็นต้นไม้ต้นเล็กๆที่มันขึ้นมาจากเมล็ดที่ตกมาใต้ต้น เขาก็ไปขุดขึ้นมาแล้วก็ปลูกเอาไว้ริมหน้าต่างที่บ้านก็เนี่ยตื่นขึ้นมาก็กลับบ้านรดน้ำอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะเป็นชีวิตอย่างนี้แล้วเสาร์อาทิตย์วันหยุดเขาก็อ่ะไปพักผ่อนไปศาลเจ้าบ้างไปดำเนินชีวิตอยู่แบบนี้เรียบง่ายมากเลย ก็เลยมองดูว่าเออเนาะจริงๆแล้วคนเราเนี่ยถ้าเราทำทุกวันของเราอย่างดีที่สุด นั่นแหละมันคือความสมบูรณ์แบบที่สุดทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด และทำเต็มกำลังของเราอย่างดีที่สุดมันคือความสมบูรณ์แบบแล้ว และมันมีคำเฉลยอยู่ใน ในซีรีส์เรื่องนี้นั่นก็คือเขาก็แค่บรรยายออกมาว่า ว่าแสงแสงแวบ ที่มันมันโผล่แวบเดียวออกมาจากใบไม้ที่เขามองขึ้นไปเนี่ยแสงดวงอาทิตย์ที่มันแวบส่องผ่านเข้ามาเนี่ยมันแค่แวบเดียวจริงๆนั่นแหละ ถ้าลึกๆลงไปอันนี้ตีความเองนะคะว่า มันหมายถึงชีวิตนะเพราะชีวิตคนเรามันมีแค่ ชั่วขณะเดียวเท่านั้นเอง นั่นแหละเรียกว่าชีวิตแล้วมันเป็นชีวิตที่น้อยมากเลย น้อยจริงๆถ้าเปรียบเทียบกับอะไรอย่างอื่นมากมายแล้วมันมีขณะเดียวเท่านั้นที่กายกับใจอยู่ด้วยกันอืม <laughs> นั่นน่ะสิคะ เราก็เลยชวนจากนี่แหละค่ะสิ่งที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังมามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มาแบ่งปันกันว่า ไม่มีใคร perfect หรอก แต่ถ้าเราทำขณะของเราทำแต่ละวันของเราให้มันสมบูรณ์แบบทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่สมบูรณ์แบบมันก็สมบูรณ์แบบในแต่ละวันของมันไป ในแต่ละขณะของมันไปไม่ต้องรอว่างานเสร็จแล้วถึงจะสมบูรณ์แบบแต่เราทำอยู่ในทุกขณะนั้นให้มันเต็มที่กับมันเต็มกำลังกับมันนั่นแหละคือความสมบูรณ์แบบที่เราเก็บเกี่ยวได้ตลอดการเดินทางของชีวิตเรา ก็เลยแบ่งปันกันนะคะสำหรับเช้าวันนี้เราจะกลับมาใหม่เช้าวันพรุ่งนี้ที่เดิมค่ะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro ตื่นมาให้กับไจตนย์ สวัสดีค่ะ